สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สามสิบห้า นะคะ วันนี้เราก็มาเจอเจอกับช่วง Random Love Message กันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วแอมไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พร้อมที่จะกลับมาประจำการนะคะ ผ่านหน้าจอนะคะ เสิร์ฟความสุขผ่านหน้าจอให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบเรื่องของการสุ่มเปิดไพ่ในหมวดความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ในหัวข้อรักแท้แพ้เออรักแท้แพ้ใกล้ชิดหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันตัวตนของคุณนะคะกับเขานะคะเป็นแฟนนะคะหรือว่าเป็นคนคุยเนี่ยคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอเป็นตัวแทนในการเปิดไพ่นะคะ ขอดูตัวตนของคุณหน่อยนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะนิสัยใจคอของคุณนะคะ แล้วก็ตัวเขานะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไร ดูคุณก่อนนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามถ้วยนะคะ โอ้ยอัศวินถือถ้วย แล้วก็สองถ้วย โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เป็นไพ่ถ้วยทั้งนั้นเลยนะคะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่เอ่อแคร์คนอื่นนะคะ เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรแล้วมักจะคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่น่ารักนะ เป็นคนมีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นคนที่พูดจาสุภาพนะคะ เป็นคนที่อาจแบบเป็นคนช่างฝันนิดๆนะคะ เป็นคนโรแมนติกนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสาย support นะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือชอบดูแลคนอื่นนะ ถ้าเกิดว่ามีแฟนเนี่ยก็อยากจะแบบ คอยดูแลเขานะคะ เป็นสาย service นะ แบบเช้าถึงเย็นถึงอะไรประมาณนี้นะ เป็นบุญทุ่มเหมือนกัน เออ เรียกว่าเป็นสายทุ่มเทนะคะ คุณแบบเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังมีความรัก มีความสัมพันธ์นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนึงนะ มันเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความรักขึ้นมาหลายใบเลยนะคะ มีทั้งสองถ้วย สามถ้วย แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ย บางคนอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ เป็นคนที่รักเพื่อน รักครอบครัว แล้วก็ถ้ารักแฟนก็มีแฟนก็จะแบบว่ารักจริงนะคะ ราศีพฤษภนะคะขออีกสักใบหนึ่งนะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นใครได้อีก อ่า เป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนคุณก็แบบ อืม อยากจะแบบดูแลเขาอย่างดีเลยนะคะ คอยอยู่เคียงข้างเขา คอยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ ในวันที่เขาสุขนะคะ คุณก็จะคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอนะคะ ทีนี้มาดูตัวตนนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ สามเหรียญ The Lover โอ้ย หวานนะ มีแปดไม้เท้านะคะ คุณเป็นสองถ้วยแล้วเขาก็เป็น Lover อ่ะ หวานสุดๆนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้เช่นกัน อ่ะเดี๋ยวดูเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเกิดวันที่หกก็ได้นะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเลขหกนะคะ เกิดวันที่หก เกิดเดือนมิถุนายน อ่ะ เกิดวันที่หกเดือนหก หรือว่าเป็นชาวราศีเมษนะคะ เป็นคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้นะ อันนี้เป็นฝั่งของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ โอ้ยดูแล้วเนี่ย เขา จริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนรัก รักเดียว รักจริงเหมือนกันนะคะ เขาก็มีความซื่อตรงนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวคุณกับเขาอ่ะจะห่างๆกัน ห่างกันแบบว่า อย่างเช่นว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ทำงานกันคนละจังหวัด อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้เจอเจอกันนะคะ แบบว่าต่างคนต่างแบบว่ามีเรื่องของงาน มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ เรียกว่าไม่ค่อยได้เจอเจอกันนะ ในช่วงนี้ แต่ว่าเขาก็ยังมีความหวังดี มีความปรารถนาดีให้กับคุณอยู่เสมอนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนต่อ การศึกษาต่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำงานประจำนี่แหละ แต่ว่าไปโรงเรียนคอร์สอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ อาจจะไปโรงเรียนภาษานะคะ หรือว่าไปโรงเรียนหลักสูตรอะไรบางอย่างทำให้แบบเขามีหน้าที่มีความมีภาระที่ต้องแบบรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งทำให้ช่วงเนี้ยเวลาของคุณกับเขาเนี่ยที่จะเจอเจอกันหรือว่าพูดคุยกันเนี่ยมันน้อยลงนะคะ แต่อันนี้จากหน้าไพ่นะเขาก็เป็นคนที่รักใครก็รักจริงเหมือนกันนะคะเรียกว่าแบบมีความซื่อตรงนะคะ มีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะ ก็ไม่ได้แบบเออเข้ามาอยากจะคิดลวงหลอกคุณหรอกนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้ว รักแท้เนี่ยแพ้ความใกล้ชิดหรือเปล่านะคะ ในช่วงที่แบบว่าเออเราเหินเหินห่างกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอเจอกันนะคะ หรือว่าตัวเนี่ยเราอาจจะอยู่ไกลกันแบบเนี้ยนะคะ รักแท้จะแพ้ความใกล้ชิดไหมนะคะ ขอไพ่บอกหน่อยนะคะ ขอไพ่เป็นไกด์นะคะ ขอคำแนะนำให้หน่อยนะคะ อืม โอเคนะคะ มีไพ่ The Moon นะคะ มีความผิดหวัง มีความกังวลใจนะคะ มีความน้อยใจนะคะ ตัวคุณเนี่ยช่วงนี้นะคะ คุณมีทั้งไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ Death นะคะ คุณรู้สึกแบบผิดหวัง กังวลใจนะคะ รู้สึกแบบเหนื่อยๆ ท้อๆนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบ เอ่อ ทักโทรไปไลน์ไปนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาแบบไม่อ่านไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกแบบโอ้ยสงสัยเราคงจะผิดหวังแน่แล้วนะคะ กลัวแบบว่ากลัวผิดหวัง กลัวเจ็บ ตอนนี้ในความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณคิดมาก คิดเยอะไปแล้วนะคะ แบบกังวลใจมากๆนะคะ คุณคิดว่าแบบ เอ๊ะ เขาจะมีใครนะคะ นอกจากคุณหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สองดาบนะคะ ไพ่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะ เขาก็ไม่ได้มีใครนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขากำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขาอยู่ แต่นี้มันมีไพ่สองดาบเข้ามาประกบนะคะ แอร์ก็มองว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอเจอกันแบบว่านัดเจอกันนัดกินข้าวนัดไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าก็ให้ใช้พวกเครื่องมือสื่อสารเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะ พวกสื่อโซเชียลโทรศัพท์ เอ่อ Instagram ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ข้อความ inbox อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามพูดคุยกันบ่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเนี่ยจะห่างกันนะคะ แต่ว่าใจเนี่ยไม่ได้ห่างกันนะคะ ใจยังมีถึงกันอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอคอยหน่อยนะคะ รอคอยช่วงจังหวะเวลาที่จะได้เจอเจอกันนะคะ รอคอยช่วงเวลาที่มันเหมาะสมตรงกัน อย่างเช่น เราอยู่ประเทศไทยแล้วเอ่ออีกฝั่งนึงเนี่ยเขาอยู่ฝั่งยุโรปอย่างเงี้ย คือช่วงเวลามันไม่ค่อยตรงกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันอาจจะต้องรอเวลานิดนึงที่แบบว่าเออมันแมทกัน แล้วก็โทรคุยพูดคุยเอ่อติดต่อหากันได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้พวกอินเทอร์เน็ต บางคนเนี่ยอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะ รักออนไลน์ในที่นี้หมายถึงว่าเอ่อสื่อสารกันผ่านทางโลกโซเชียลเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ อืมไพ่ Hierophant เข้ามานะคะ เป็นเอ่อเรื่องของความใจเย็นๆนะคะ คิดอะไรก็ให้ใจเย็นๆนะคะ บางทีเราอาจจะคิดมากจนเกินไปนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ เรารักเขา เราห่วงเขานะคะ บางทีเราก็อดที่จะคิดสารตะไม่ได้นะ บางทีช่วงที่แบบเขา เอ่อเว้นวรรคห่างๆหายๆนะคะ จากความสัมพันธ์อันนี้ไป แล้วก็อดคิดนู่นนี่นั่นไม่ได้นะคะ ไพ่พระเขาก็บอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ บางทีช่วงนี้เขาอาจจะโฟกัสกับเรื่องของการงาน เรื่องของการเรียนนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านของเขาอยู่อะไรแบบนี้ ทำให้เขาอาจจะแบบมีเวลาให้เราน้อยลง หรือว่าพูดคุยกับเราน้อยลงนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็ยังมีใจให้เราอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันจะเป็นแบบแบบช้าๆหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าจากหน้าไพ่อ่ะก็ดีนะ เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องของระยะเวลารอคอยเข้ามานะคะ ช่วงนี้อาจจะขาดความหวานแหวว อาจจะขาดความโรแมนติกนะคะ ให้กันสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งคิดมากจนเกินไปนะคะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะขาดเรื่องของความหวานลงไปสักนิดนึงนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้แบบโทรมาหาเราสามเวลาหรือแบบเช้าเย็นหรืออะไรขนาดนั้น อาจจะไม่ค่อยได้พูดคำหวานกับเราเท่าไหร่นักนะคะ ด้วยหน้าที่ด้วยภาระการงานหรือว่าไพ่ใบนี้มันก็เกี่ยวข้องกับการเรียนได้เหมือนกันนะ เขาอาจจะยุ่งในเรื่องของสิ่งที่เขาแบบได้รับมอบหมายเป็นงานใหม่ๆนะคะ เป็นเรื่องของ skill เป็นเรื่องของทักษะที่เขาต้องเข้าไปเรียนรู้ แล้วเขาต้องใช้แบบเอ่อเรื่องใช้สมาธิในการสนใจกับเรื่องเรื่องนั้นจริงๆนะคะ เดี๋ยวดูอีกใบหนึ่งสิ อืม เด็กถือถ้วยนะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ คุณยังอยู่ในความฝัน ยังอยู่ในความทรงจำนะคะ ยังอยู่ใน เอ่อ ในความรู้สึก เบื้องลึก ในใจของเขาอะยังมีคุณอยู่เสมอนะคะ ในเวลาฝันเขาก็ยังฝันถึงคุณอยู่เลยนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นรักแท้ก็ไม่ได้แพ้ เอ่อ คนที่อยู่ใกล้ชิด คนที่อยู่รายรอบ เอ่อ รายรอบเรียงรายตัวเขานะ เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอ ก็ขอให้คุณแบบมั่นคงนะคะ ขอให้คุณเชื่อใจเขานะคะ แล้วก็อย่าคิดมากนะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์ตัวเองได้นะคะ จัดสรรเวลาได้เขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ พูดคุยนะคะ แล้วก็อยากจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่กับคุณเหมือนเดิมค่ะ เอาละวันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ ที่ไพ่เขาอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงไม่ตรงชอบไม่ชอบอย่างไรก็ฝากพูดคุยคอมเมนต์โดยสุภาพใต้คลิปนี้กันหน่อยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ทำคลิปในหัวข้อไหนก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยเนาะ บางทีคิดเองก็ ยังคิดแบบเอ๊ะเพื่อนๆอยากจะรู้หัวข้อไหนนะ ก็คิดไม่ค่อยออกนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเสนอมาแล้วถ้าแอร์พอทำได้ก็จะได้ทำให้ในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ